হ্যালো নাহিদ, ও নাহিদ।
อย่าบวกสิพี่เร็วๆอีกคนยิงหัว เปล่าวะเขาขอลูกห้าหน่อยดิ
มันจะเหนื่อยนะ
อะไรเหนื่อย
เธอจะเอาลูกห้าไม่ใช่เหรอ
ถึงเปล่าวะ โอ้ย เอาทุกคนวันนี้ Lukpad แบบมาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์กระโปรงหมอลำซิ่งกับผมที่ฟูฟ่องคือบอกปะกดเริ่มอย่าหัวเราะเดี๋ยวตีนะมาร์กหน้าไปทั้งคืนคืนนี้หน้าขาวแบบขาวเหมือนผีอะเคยเห็นปะ ไม่ขาว
ผีกระโปรงเออ
อะไรเธอพูดว่าอะไรนะ
เธอไม่ได้ชุดนี้มาจาก
เอาก็ตอนเขาซื้อตั้งแต่ตอนกลางวันไงที่เขาไปแลกอะเธอจำไม่ได้อะ
เขาไม่เคยเห็นชุดนี้
เธอเลื่อนลงไปข้างล่างๆเจอห้องแล้ว
হ্যালো নাহিদ, ও নাহিদ।
Yeah.
এই তান্ত্রিক পড়তে লবিতে।
อะไรนะเธอ
เปล่าเปล่าเขาพูดกับคนบนเครื่องบิน
กระโปรงของเขาสวยใช่ปะล่ะ <laughs> มันอยู่ข้างล่างๆอ่ะเธอ มัน1,344อ่ะ แล้วเขาก็มีแบบพอดีเลยเขาก็เลยละ แลกมาถาวรน่าจะใส่ชุดนี้ไปอีกพักใหญ่ๆเลยแหละ <laughs> เพราะว่ามีอยู่แค่ชุดเดียวไงทุกคนมีอนาคตมากเปิดมาปุ๊บ เข้ามาก็ได้ปืนสั้นเลยที่รักเมาเหรอเมานิดๆเหรอ
เอาเร็ว อะไรเมาอะไร
เห็นบอกกึ่มๆเหรอหรือเป็นไงมั่ง
พูด ได้ยินเสียงใครอะ
ไม่รู้อะไหนเสียงใครไม่ได้ยินไม่มีนี่
เมื่อกี้เนี่ยเสียงผู้หญิงแว่วๆจริง
เธออย่าพูดอย่างนี้สิ เสียงผู้หญิงที่ไหนอะไม่มีนะไม่มีใครพูดอะไรเลย บ้านเธอหรือเปล่า
ๆไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงเกมเลยวะ
เธอปิดพื้นหลังไว้หรือเปล่ามาเร็วๆอีกคนยิงหัวใคร โอ้โหจะไปยิงมันให้ตายยังไงล่ะน่ะ เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปมันไม่ยอมมาเล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเบอร์4เป็นไรอ่ะ อยากรู้จริงๆเลยว่าตัวเมื่อกี้ไปไหนเอาจริงๆนะทุกคนแบบ ไปไหนเนี่ย <coughs> คือแบบวิ่งไม่สนหน้าสนหลังเลยอ่ะคือวิ่งไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ปืนอะไรนี่ ก็น่าจะมีอนาคตกว่ายูซี่อยู่ ไม่ไว้ใจปืนนั้นอ่ะมีหมวกกันน็อกด้วย วิ่งก่อน
อ่า
วิ่งวิ่งเอ้ยเราเจอเมืองเราเจอแล้วเราเจออะไรนะเราเจอความเจริญแล้วเราต้องได้ปืนเราต้อง ได้อะไรมั่งแหละ ไหนตัวเมื่อกี้ปะตอนนี้นะคะเราก็มาสู่ทุ่งหญ้าแห่งที่โล่งมันมีอะไรวะ เฮ้ยเสียงปืนยังไม่พร้อมอย่าพึ่ง เพิ่งได้ผ้าพันแผลไหม โอ๊ยอะไรแมกกาซีนเดี๋ยวฮัลโหลยังไงนี่ว้าย กล้องสองคือตอนนี้อยากจะบอกว่าคือเจออุ๊ย
บ้านฟ้า
กำลังไปกำลังไป
มาลงมาละ ตรงแพง
เอ้าหลินดับแนวแล้ว
นี่นะอยู่ตรงเขาเลย เอาหน้าต่างตรงเขาเลย
สองตัวใช่ไหมนี่ เออดีเยี่ยมอยู่ตรงเต้ยอ่ะอยู่ตรงเต้ยเลย มีอยู่ตรงหน้าต่างไหม เออ เอา <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะเย็นเดย์ต้อนรับเข้าสู่อาณาจักร Lukpad แลนด์เมียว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 
ได้ยินเสียงฝนไหม
ไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงเธอ
โหลโหล
เออไม่ต้องเปิดหรอกไม่นะพรุ่งนี้ค่อยเปิด
เออ
อะไรพี่บอย
เออไม่อยากมาเล่นเกมเนี้ย
เป็นไรอะเกิดอะไรขึ้น
เกมเนี้ยเล่นไม่อยากเล่นเกมเนี้ยเล่นไปก็ชนะมีแต่คน ยิงหัวยิงหัวเลย
เวิร์นจ้าจ้าโดนยิงตายคนแรก เฮ้ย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 ใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่มีอะไรเลยนะใครปืนลั่นใครเป็นอะไรอ๋อแล้วมาตกอะไรตรงนี้โอ้ยเนาะ <laughs> ในแมกกาซีนมีอยู่7นัดลูดหมดนี่ไม่รู้คนจะตายหรือเราจะตายเด้อเอาจริงๆไม่ได้อะไรสักอย่างโอ้ตายละ ดูสิเขายิงกันอยู่เป้งป้างเป้งป้างไอเราแค่ปืนยังหาไม่เจอเลยโถ่เอ้ยซ้ายมือบ้านเหลืองเราให้ทำยังไงล่ะปืนก็ไม่โอเคไหม20อะไร20อะไรอีก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมีอีกอย่ามาหาอู้อู้อีอีแถวนี้
มันยิงมา อยากให้มันยิงอ่ะ
ใส่วะ
ไหนวะข้างหลัง เออไหนข้างหลัง
มีตัวสีขาวๆเมื่อกี้หนูเห็นหน้ามันหนูเห็นชุดมันหนูเห็นทุกสิ่งทุกอย่างของมันไปใส่ลาบักอะไร
ไหนวะตามหาก่อน อยากยิงคน
โอ้โหมือสั่นเลยอะมือนี่สั่นเลยสั่นเลยอะเห่าเป็นเห่าเป็นเห่า
เก่งจริงเขาไม่หลบไม่ซ่อนหรอก
เออได้อยู่ได้อีกจัดไปเอาอีกเอาอีกมาโหดว่ะได้ว่ะได้ว่ะเออ
ไปขับรถ
เครื่องบินเครื่องบิน
อ๋อเครื่องบินนี่เสียง หูแว่วยิง เออตายเลยเที่ย
เดี๋ยว
เออกำลังเปลี่ยนปืนอยู่พอดี กูจะได้มอง มันมัน เออตายคนแรกเลยตายหน้า
เอ้ย ใจเย็นๆอยู่บนบ้านหลังนี้นะ
ตายยัง
มันอยู่บ้านหลังนี้อะนะ อ่ะอีกตัวหนึ่งเนี่ย เห็นรอยเท้าอยู่ไวๆ อยู่ไหนวะ อ้า
ลงไหม
ล่วงเลย
เดียวเลย
โว้ย
ทีเดียวเลย อืม ทีเดียวเลย
คืออารมณ์แบบตัวสีขาวๆอ่ะปัดเห็นมันใช่ปะหลินบอกว่าหลินยิงแล้วปัดก็หาทีนี้มันนั่งแบบมันนั่งคุกเข่าอยู่ข้างในบ้านหลังที่ปัดตาย เออดิ
เอาไปโดนทีเดียวเลย
นี่ตัวนี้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 
เอออันนี้ต่อหน้าดิ
ตอนนี้ ให้เต้ยใส่มิดโชว์ออฟทุกคนเราจะจับตามองดูผู้ชายคนนี้ให้ดีๆ <laughs> ผู้ชายคนนี้ทั้งหล่อทั้งเก่งกาจความสามารถล้นเปี่ยมใครได้เป็นแฟนผู้หญิงคนนั้นโชคดีมากโชคดีสุดๆในโลกเลยแอดมินบอกว่าปัดไงแอดมินพูดถูกใจอ่ะแอดมินบอกขายของแอดมินบอกเนี่ยผู้ชายคนนี้ใครได้เป็นแฟนโคตรโชคดีบอกเลยเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกเธอไม่ต้องไปกินข้าวแล้วนะร้านเนี้ยเธอไปกินข้าวร้านนี้แล้วเธอกลับบ้านมาเธอไม่พูดอะไรเลยเธอไม่ช่วยเราทำมาหากินเลยอะ
อะไร
เธอนี่
เฮ้ยปืนลั่น
ปืนลั่นอะไรของเธอ
ปืนลั่นยิงเป็นชุดเลยนะปืนลั่นนะ
เธอ ระวังระวัง
ปืนลั่นยิงเป็นชุดเลยนะ
เออยิงเป็นชุดเลยปืนลั่นเนี่ยเธอไปกินข้าวร้านนี้แล้วทำไมเธอเป็นอย่างนี้เนี่ยเอา อะไรของเธอ
โอ้ย
เธอปืนลั่นอีกแล้วนะเธอเขย่าขวัญทหารฝ่ายตัวเองเหรอ
เขาเรียกปลุกใจ
เธอมาปลุกใจเขาดีกว่านี้
เอาแล้วเอาแล้วระทึกระทึกด้านฟ้า เอ้ย อ่ะ
<laughs> เธอ
อะไรวะเนี่ย
ร้านนี้เขาเอาอะไรให้เธอกินเนี่ยทำไมเธอเป็นอย่างเงี้ยวันเนี้ยตอนบ่ายไม่เห็นเธอเป็นเลยอะ เอาเจ็บนะเธอเจ็บนะเธอกระโดดดีๆนะ แซวเก่งแซวเก่ง แซวเก่งแซวเก่ง ใช่หรอ เฮ้ยยังไงข้างหน้าข้างหน้า50 50เอ้ยแจม
นั่นแหละ
จัดการรูทของมันมีอะไรในตัวรูทมาให้หมดรูดออกมารูดออกมา
เอา <laughs> โทษที
เอาทุกคนนี่ถ้าหลุดตอนเล่นนี่จะเป็นยังไงเนี่ยไหวปะเนี่ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหม ยิงใครดูมั่งยิงใครใครถือปืนอยู่มันถือแค่อะไรดู
เอ อ เออรู้ไหมดูมั่งอะไรยังไงตอนนี้ยังไม่มีปืนฮัลโหลเดี๋ยวนะ
อืม
เขายังไม่ได้ปืน ยังห้าวไม่ได้ อ้าว เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ห่วย
เดินไปแล้วยิงตามมาแล้วเดินไปแล้ว
โอ้มาหาลอยยิงกันเนาะเฮ้ยกระสุนหมดพอดีเลยว่ะโอ้ย เฮ้ยโดนยิงไม่รู้คือกันจักอยู่มองไหนจะยิงจากตรงไหนอ้าวพี่บอยพี่ยังรอดอยู่เหรอนี่หนูตายคนเดียวเหรอ
เก็บไปหนึ่งนะน้องเอ้ย
เอ้ย เอ้ยไม่ธรรมดาว่ะพี่หนูนึกว่าพี่ไปกับหนูแล้วนะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเอาไซมิด อ่ะฮะ ดาดฟ้า SE เนี่ยเต้ยโดนที่เดียวกับปัดเลยอ่ะปัดก็โดนยิงอยู่ตรงนี้แล้วไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ไหน
ดาดฟ้าเหรอ
เฮ้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่เจอจริงๆนะอ๋อนั่นไงนั่นไงเธอ บนตึกขาวอ่ะ SE บนตึกขาวข้างหน้าเธอเลยเนี่ยตึกเนี้ยเนี่ยขาวแดงเนี่ยแดงครึ่งขาวครึ่งเนี่ยบนตึกเนี้ยแหละเนี่ยหัวมันโผล่มาแล้วเห็นปะมองขึ้นไปตรงตัว S อ่ะ
เกือบตาย
มันอยู่บนดาดฟ้าแหละ
ตายหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เปิดหนึ่งแรกใครไม่เล่น
นี่เป็นได เออเอาว่ะ
ขึ้นไปเก็บยามา ขึ้นลงมาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเธอระวังเธอระวัง
แต่เข้ามาซ้ำกูเลย
เธอยิงมัน เธอยิงมันเธอยิงมัน
บอดบอด
เฮ้ย ใจหายหมดเลยดูเลือดเธอสิตอนนี้เราก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือยังดูคุณสายมิตร show off อยู่ให้แฟนช่วยทำมาหากินทีไรแฟนก็จะมือลั่นทันที
พี่บอยมาหน่อยจะไปไหนต่อ
เอาเลยพี่ไม่รู้จักแผนที่
เอาเยี่ยม
พี่ยิงอย่างเดียวเราไปยิงอย่างเดียว
เขาอยู่ในวอเดี๋ยวรอ
เธออร่อยเปล่าโค้กอะ Mountain Dew
อร่อยอร่อยกว่าเธอ
อร่อยเหมือนเขาเลยเหรอ
อร่อยกว่า
คลิปจบแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ และชอบผลงานของ Lukpad อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Lukpad ด้วยนะคะ ความสนุกจบแล้ว ถ้าอยากมันต่อสามารถรับชมคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ได้จาก playlist ที่กำลังจะขึ้นไปเลยอ้ออย่าลืมกด Subscribe ตรงกลางด้วยนะสำหรับผู้ชมท่านไหนที่ต้องการ donate สามารถอ่านรายละเอียดใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย